ค่าซ่อมเนี่ยมันแพงริบลิ่วเลยอะเพราะว่าค่าแรงเขาสูงมาก แบบว่าถ้าซื้อรถคันใหม่เนี่ยมันคุ้มกว่าเยอะ ดังนั้นบางทีอะไรเสียนิดหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเช่นเครื่องพังเกียร์พังเนี่ยบางทีเขาไม่ซ่อมกันหรอกครับเขาขายเลย สวัสดีครับอ้น พี วาย เค ครับผม วันนี้ผมอยากมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไหล่เซียงกงอะครับ อะไหล่เซียงกงคืออะไร แปลกใจไหมมันคืออะไร เดี๋ยวนี้มาเล่าให้ฟัง เชื่อว่าหลายๆคนนะครับ คงเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับว่าอะไหล่เซียงกง แล้วคิดว่าอะไหล่เซียงกงมันคืออะไรครับ มันคือชื่ออะไหล่เหรอ มันคือชื่ออะไหล่ยี่ห้อเซียงกงเหรอ หรือชื่อสถานที่ไม่ใช่เลยนะฮะทั้งสองอย่างที่คุณคิด ถ้าอย่างนั้นมันคืออะไรครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาช่วยหาคำตอบให้หายสงสัยกันนะครับ มาอะไหล่เซียงกง คืออะไหล่รถยนต์มือสองนะครับ ส่วนมากจะเป็นชิ้นส่วนที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น ที่เป็นแบบนี้นะ ก็เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีการเก็บภาษีรถเก่าเนี่ยที่แพงมากนะครับ เรียกได้ว่ายิ่งเก่าเนี่ยยิ่งต้องจ่ายหนักเลยค่าภาษีนะครับ เพราะเขารณรงค์ให้ใช้รถใหม่กันนะครับ เพราะรถเขาเยอะเขาเรื่องของเอ่อ solution ด้วยเรื่องมลภาวะด้วย เขาก็เลยต้องบังคับให้การจ่ายภาษีเนี่ยสำหรับรถเก่าเนี่ยมีมูลค่าที่สูงมากนะครับ ส่วนราคารถใหม่ป้ายแดงบ้านเขาก็ไม่สูงนะครับ เพราะอย่างนั้นเนี่ยคนในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนรถกันบ่อยมากนะครับ หรือเวลาที่ต้องซ่อมรถเนี่ยที่นู่นเนี่ยเขาคิดว่าค่าซ่อมเนี่ยมันแพงริบลิ่วเลยอะเพราะว่าค่าแรงเขาสูงมาก แบบว่าถ้าซื้อรถคันใหม่เนี่ยมันคุ้มกว่าเยอะ ดังนั้นบางทีอะไรเสียนิดหน่อยอย่างเงี้ยอย่างเช่นเครื่องพังเกียร์พังเนี่ยบางทีเขาไม่ซ่อมกันหรอกครับเขาขายเลยนะครับ แล้วอะไหล่ตัวอื่นมันก็ยังใช้งานได้อยู่ นึกภาพออกไหมฮะเขาก็เอามาขายเป็นอะไหล่อย่างเงี้ยอะไหล่ตัวอื่นยังมีประสิทธิภาพสูงอยู่เลยอ่ะนะครับเพราะเขาคัดเอาอะไหล่พวกนี้ที่มีสภาพดีๆนะฮะมาใช้กับรถในบ้านเรา ก็จะมีธุรกิจที่เขาไปคัดรถจากประเทศญี่ปุ่นเลยบางทีเขาเอามาเป็นคันๆเลยนะครับแต่เขาแยกออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นๆออกมาแล้วเสียภาษีนำเข้าถูกต้อง อาจจะเป็นเสียภาษีแบบเหมาหรืออะไรก็ได้เหมาตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเป็นโครงสร้างภาษีตรงนั้น แล้วก็ในปัจจุบันนี้อะไหล่เซียงกงเนี่ยนอกจากมีทั้งอะไหล่นำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วนะครับยังมีอะไหล่รถที่ใช้งานน้อยในประเทศไทยด้วยนะฮะซึ่งสภาพการใช้งานของอะไหล่รถหลายๆส่วนเนี่ยยังดีอยู่นะครับเขาเอาเขาก็รื้อมาเป็นชิ้นส่วนอะไหล่แยกขายกันนะครับผู้ซื้อเนี่ยจึงสามารถมั่นใจในคุณภาพของอะไหล่เซียงกงได้ เพราะไม่เพียงแต่ราคาที่มันถูกกว่าอะไหล่ปกตินะอะไหล่ใหม่นะครับจากศูนย์นะแต่ยังมั่นใจด้วยคุณภาพของอะไหล่เนี่ยเออผมว่ามันมีความน่าจะดีกว่าอะไหล่เทียมนะครับอะไหล่เทียมบางรุ่น เพราะอย่าลืมว่าอะไหล่เซียงกงคืออะไหล่แท้ในรถรุ่นนั้นๆจากญี่ปุ่น หรือจากในเมืองไทย แต่อะไหล่เทียมคืออะไหล่ที่ทำขึ้นมาเป็นของใหม่เลยนะครับลองเลือกใช้กันดูครับว่าแต่ละ part แต่ละ part เนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถเลือกใช้กันได้ว่าอะไรดี แล้วทำไมเคยสังเกตไหมทำไมเขาถึงว่าทำไมต้องเซียงกง มาถึงคำถามที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้กันว่าเชียงกงเนี่ยมันคือชื่อเรียกที่ตั้งขึ้นมายังไงสำหรับคำตอบนี้นะครับคงเท้าความไปถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองยาวนิดนึงสมัยนั้นคนไทยเนี่ยเชื้อสายจีนเนี่ยที่อาศัยอยู่บริเวณตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์เนี่ยพวกเขาเริ่มจากการเอาจักรยานเก่ามาดัดแปลง ไม่ก็แยกชิ้นส่วนขาย ต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เริ่มรับซื้อรถที่ปลดประจำการจากทหารมาทำบ้าง ก็ปรากฏว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ จนเริ่มมีการนำเข้าอะไหล่มือสองจากญี่ปุ่นเข้ามา ซึ่งย่านนี้เขาเรียกกันว่าเซียงกง ตามชื่อศาลเจ้าเชียงกงที่ตั้งอยู่ถนนทรงวาดตลาดน้อย พอกิจการเนี่ยนะครับผมการค้าการขายเนี่ยอะไหล่รถยนต์มือสองเนี่ยที่ดีนะโด่งดังเนี่ยก็มีชื่อเสียงมากนะครับ คนก็นิยมพูดกันติดปากนะครับว่าไปซื้ออะไหล่ที่เชียงกง
จนเป็นที่รู้รู้จักกันนะครับในวงกว้างว่าถ้าจะไปซื้ออะไหล่เนี่ยต้องไปซื้ออะไหล่เชียงกง แล้วก็ถ้าเราพูดถึงอะไหล่เชียงกงก็พูดต้องคิดถึงรถยนต์มือสองนะครับ ก็โดยสรุปแล้วย่านเชียงกงดั้งเดิมที่แรกคือเชียงกงตลาดน้อย ย่านเยาวราชเองเนี่ยครับผมใจกลางเมืองกรุงเทพเลย ซึ่งเชื่อว่าหลายคนเข้าใจผิดว่าเชียงกงปทุมวันเนี่ยคือแหล่งกำเนิดศูนย์รวมอะไหล่รถยนต์มือสองนะครับ เนื่องจากเป็นแหล่งเชียงกงที่คุ้นหูกันมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยเอาตัวผมเองนะฮะ เมื่อก่อนนี้เมื่อประมาณสักยี่สิบปีแล้วผมก็ไปเดินซื้ออะไหล่เองนะครับที่ปทุมวันเนี่ยแหละครับผมไปเดินเลือกซื้ออะไรไปเดินไปเดินเลือกซื้อบางทีแหลกแหลกพวงมาลัยอย่างเงี้ยมันจะมาทั้งเส้นเลยครับผมถ้าเป็นของแท้เนี่ยโอ้โหแพงมากถ้าเป็นของเชียงกงเนี่ยถูกลงมาประมาณครึ่งนึงเลย ตอนนั้นเนี่ยผมเห็นเลยนะว่าธุรกิจเชียงกงเนี่ยเฟื่องฟูมากนะครับช่วงประมาณสักสิบห้ายี่สิบปีที่ผ่านมาขายกันแบบคนมาเข้าคิวกันซื้อกันเม็ดเงินนี่น่าจะหมุนเวียนมหาศาลนะครับผมสุดท้ายแล้วย่านปทุมวันเนี่ยก็ได้ย้ายออกมานะครับไปในย่านอื่นๆนะฮะเพราะพื้นที่เนี่ยถูกเวนคืน ส่วนชื่อย่านเชียงกงอื่นๆ อีกหลาย ๆ ที่นะครับก็เช่น เออที่เราคุ้นๆกันก็เชียงกงบางนา เชียงกงรังสิตเชียงกงหลักสี่เชียงกงวังน้อย ก็เป็นการหยิบยกเอาชื่อเชียงกงที่คุ้นหูเนี่ยไปตั้งชื่อย่านอะไรรถยนต์มือสองนะครับที่ขยับขยายกิจการจากรุ่นสู่รุ่นของคนไทยเรานะครับเชื้อสายจีนนั่นเองนะครับผมที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่อะไหล่รถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับมันเป็นอะไรรถบรรทุกด้วยเครื่องจักรหนักเครื่องจักรหนักอะไรต่ออะไรในญี่ปุ่นนะมีครบหมดเลยนะครับใช้คำว่าเชียงกงหมดแบรนด์เบรนอะไรที่แบบว่าที่มันอะไหล่รถทุกอย่างครับรถบรรทุกรถแท็กตรงแท็กเตอร์อะไรพวกนี้มีครบหมดนะครับ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือกซื้ออะไหล่เชียงเชียงกงนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการขับขี่ของท่านจะไม่มีการซ่อมบำรุงอะไรมากนักนะครับสนใจรถมือสอง ต้องอ้น พี วาย เค ครับผมขอบคุณครับ